นะครับวันนี้ เราอยู่ถนนเส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ ตรงกม.2นะ เส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่นตรงนี้ก็คือกำลังวิ่งไปหากม.0นะ กำลังจะวิ่งผ่าน สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่3จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขนส่ง3ขอนแก่นจะอยู่ข้างหน้านะครับ บางคนอาจจะงงว่า เส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่นเนี่ยมันก็เป็นวงกลมอะนะ ถ้าเราไม่บอกเนี่ยเราจะไม่รู้ ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เพราะว่า บางทีอาจจะอยู่โน่นแถวโน่น แถวเส้นที่ไปอุดรก็ได้เส้นที่ไปมันจาก็ได้ เส้นที่ไปชุมแพก็ได้ เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ วันก่อนเราเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินคนจอดกินเยอะเราไม่รู้ว่า มันอร่อยหรือเปล่าวันนี้จะลองดู ซื้อไปที่บ้านนะแล้วไปทานที่บ้านนั่นแหละเนี่ยฮะบขส.3ขอนแก่นอยู่ด้านหน้านะฮะ รถบัสกำลัง ขอนแก่นเมืองเลยกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าไปบขส.3ขอนแก่นมีรถบัสสีชมพูวิ่งออกมาจากบขส.3ขอนแก่นนะครับนี่นะฮะบขส.3ขอนแก่น ตรงไปก็ถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายก็ไปขอนแก่นนะตรงไปก็กาฬสินธุ์ ติดไฟแดงที่ ทางเข้าบขส.3ขอนแก่นบขส.3ขอนแก่นนี่สามารถเข้าตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าถ้ามาจากบ้านไผ่มาท่าพระก็เลี้ยว เข้าตรงด้านหน้าตรงทางเข้าด้านมิตรภาพมันก็ได้นะฮะ เข้าได้สองทางนะเข้าตรงนี้ก็ได้นะ เข้าตรงด้านหน้าโน่นนะที่มาจากท่าพระ ถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายเข้าก็ได้นะ ฮะ ขอนแก่น เนี่ยฮะ <coughs> กม.0ก็คืออยู่ตรงถนนมิตรภาพเลยนะกม.0ของเลี่ยงเมืองนะ เริ่มนับจากตรงนี้ จากข้างหน้าเนี่ยก็วนขวา ไปเรื่อยๆ เราวิ่งมาจากกม.2วิ่งมาทางกม.0นะ วิ่งย้อนกลับ อำเภอเชียงยืน37 กิโลเมตร ตามที่บอกนะฮะ <coughs> เนี่ยฮะถึงแล้วข้างหน้าถนนมิตรภาพนะครับ รถจากทางขวาก็วิ่งมาจากโคราชมาจากอำเภอบ้านไผ่นะ มาจากทางกรุงเทพนะ เลี้ยวซ้ายก็ไปตัวขอนแก่นนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณกม332นะฮะ332นี่วันก่อนเรามาถึงตรงนี้ แต่วันนี้เราจะตียาวไปจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือจะ อยู่ข้างหน้านี่เองนะใกล้ๆ ยังไม่ถึงกม333นะถ้ามา มิตรภาพก็มาเรื่อยๆอย่างนี้นะ GWM Great Wall Motor มาเรื่อยๆนะ ด้าน ขวามือเป็นโฮมฮับ แล้วก็เป็น ซ้ายมือข้างหน้าเป็น ศูนย์ซูซูกิ ศูนย์ซูซูกินะ ลงไปก็ศูนย์ MG เขาบอกว่า MG EV มีทั้งรถ ใช้น้ำมันแล้วก็รถไฟฟ้านะฮะ ยังไงเนี่ยรถไม่เข้าเขาจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย โอ้ยยังไงกันเนาะนี่ฮะ MG ศูนย์ MG โหมีตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะฮะตู้สีแดงนะ MG นะ ฮะ ไฟเขียวแล้ว พ่น ด้านขวาก็เป็น Index Living Mall เป็น โลตัส ตรงโลตัสนั่นแหละกม333ของถนนมิตรภาพ333ถนนมิตรภาพเริ่มต้นจาก จังหวัดสระบุรี ไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคายระยะทางก็ประมาณ500 กิโลเมตรเศษตรงนี้เป็นศูนย์มิตซูนะครับ ด้านขวามือก็ Index Living Mall นี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซอยู่ตรงข้ามศูนย์ประชุมขอนแก่น International Convention and Exhibition Center นะฮะหรือว่าศูนย์ประชุมไทยนะ ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือแม่สีนวล เปิด 9 ถึง 17 นาฬิกา สีหน้านวลส่วนอายไว้แน่เสดอน้อง โอเคจอดตรงนี้แหละ นะครับเดี๋ยวได้ลงไปสั่ง